สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับเพื่อนๆกับช่องป.ธนพัฒน์ 2010 ครับวันนี้พี่หนึ่งมาแนะนำล้อที่คาดว่าจะมาแรงนะครับปี 2023 นี้นะครับกับค่าย Fuel Off Road ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรามีล้อรุ่นใหม่ๆรุ่นไหนบ้างครับที่มาแรงแน่นอนปีนี้ปี 2023 พี่หนึ่งพาไปดูครับครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องมาเกริ่นกันก่อนเลยครับว่า Fuel Off Road เนี่ยเป็นล้อแบรนด์นะครับจากอเมริกานะครับฐานการผลิตส่วนใหญ่นะครับล้อฐานการผลิตอยู่ที่เมืองจีนนะครับเพราะส่วนใหญ่นี้เราหนีไม่ได้แล้วครับสินค้าที่ผลิตทั่วไปนะฮะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นสินค้า Made in China ไปหมดแล้วครับแต่ต้องบอกครับว่าล้อ Fuel เนี่ยเป็นล้อแบรนด์มาตรฐานระดับโลกนะครับมั่นใจได้นะครับในเรื่องคุณภาพความแข็งแรงการรับประกันสินค้านะครับหรือว่าคุณภาพสีนะครับต้องบอกเลยครับว่าแข็งแรงทนทานนะครับผ่านคุณภาพของสหรัฐอเมริกามาแล้วนะฮะต้องบอกว่าล้อพวกล้อ Fuel นะครับล้อลูกนึงเนี่ยส่วนใหญ่เฉลี่ยนะครับก็รับน้ำหนักได้ลูกนึงประมาณ 1 ตันนะครับก็ต้องบอกว่า4ลูกก็ประมาณ 4 ตันนะครับมั่นใจได้นะครับในเรื่องความแข็งแรงทนทานครับที่ต่างประเทศนะครับที่อเมริกาก็ดีแคนาดาออสเตรเลียนะครับล้อแบรนด์ Fuel เนี่ยเป็นแบรนด์เบอร์ต้นๆนะครับขายดีเป็นเบอร์ต้นๆของโลกแล้วนะฮะมั่นใจได้นะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับว่าโดดเด่นสวยงามไม่ซ้ำใครครับเราไปดูกันครับว่า7อันดับขายดีของปี 2023 นี้มีอะไรบ้างครับครับผมมาดูอันดับหนึ่งกันเลยครับผม Fuel Hurricane ครับตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่ามาแรงนะครับที่อเมริกาขอบ20x9นะครับ offset บวก1ครับมี offset 20 ด้วยนะครับถ้าใครไม่ต้องการล้อยื่นๆเป็นล้อแบบใบพัดนะครับเห็นไหมฮะเป็นใบพัดนะครับเป็น 8 ก้านคู่แบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นสี gloss milling นะครับเป็นสีกลึงด้านข้างตรงนี้นะครับตัวนี้ล้อมีความ deep มีความลึกนะครับใส่แล้วดูโดดเด่นนะครับไม่ซ้ำใครครับที่สำคัญเนี่ยก้านเล็กๆแบบนี้นะครับทนแรง Impact ได้เยอะนะครับล้อแข็งแรงแน่นอนครับผมสีดำเงาดูโดดเด่นเวลาวิ่งแล้วล้อจะดูวิ่ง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 หน่อยนะครับถ้าใครชอบแบบนี้เนี่ยใช่เลยครับผมครับผมมาที่ตัวที่2นะครับ Runner OR ครับผมตัวนี้ต่อยอดมาจาก Runner นะครับที่เป็นล้อปีที่แล้วนะครับตัวนี้ Runner OR เป็นล้อปี 2023 ครับจะเป็นล้อสไตล์ beadlock ครับเห็นไหมฮะตัวด้านขอบด้านข้างนะครับเป็นตัววงแหวนนะครับตัวหลอกนะครับแบบนี้นะฮะด้านในเป็นใบพัดนะครับเป็นใบพัดหมุนๆแบบนี้ครับตัวนี้เป็นสี Blackout ครับขอบ20x9นะครับออฟเซ็ตบวก1ครับสี Blackout เนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับโดดเด่นนะครับไม่ซ้ำใครนะฮะใครใส่นี่ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เท่นะครับแล้วก็บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีรสนิยมนะครับในการแต่งรถนะครับดูแลดูอเมริกันออฟโรดนะครับโดดเด่นไม่ซ้ำใครแน่นอนครับตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับที่อเมริกาเนี่ยร้อนแรงสุดครับ Fuel Rebar ที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้นะฮะ มีในไซส์ 20 คูณ 9 นะครับ Offset บวก 20 กับบวก 1 นะครับ สีที่เรามาให้ดูครับเป็นสี Black Out ครับ สีดำด้านแบบนี้นะฮะ Rebar นะครับ มีหลายสีครับ มี Black Out มีสี Gloss Black Milling ครับ มีสี Platinum Silver ครับ แล้วก็สี Platinum Bronze นะครับ ตัวนี้เป็น Blackout ครับ ตัวนี้โดดเด่นยังไงครับ ล้อจะเป็นล้อแบบสไตล์ก้านชนขอบนะครับ ก้านเล็กๆ แบบนี้นะฮะ ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ ใส่แล้วดูสวยมากครับ เพราะว่าเวลาใส่แล้วล้อจะแลดูใหญ่นะฮะ ก้านชนขอบแบบนี้ก็จะรัดกับขอบยางตรงนี้นะฮะ จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าล้อดูสวยงามโชว์เบรกด้านในสวยๆนะฮะ ตัวนี้ลูกค้าใส่ไปหลายคันแล้วครับ บอกเลยครับว่าต้องใส่ครับ Fuel Rebar ครับผมครับผมมาถึงตัวที่ 4 ครับผม บางทีครับเรามีลูกค้าถามครับ อยากได้ล้อ Fuel ครับ แต่อยากได้ล้อสไตล์แบบรถเก๋งนะครับ อยากได้ดูมันหรูหราหน่อยครับ ตัวนี้เป็นคำตอบครับ Fuel Tech ครับ ตัวนี้จะไม่ดูออฟโรดมากครับ เป็นล้อลายเขากวางนะครับ และดูโดดเด่นนะครับ แล้วก็ดูไม่ออฟโรดดูเป็น on road นะครับ ใส่แล้วดูดีนะครับ มีสไตล์แบบนี้ครับ Fuel Tech เนี่ยเรามีทั้งหมด 3 สีนะครับ มาในไซส์ 20คูณ9นะครับ Offset บวก 20 และ Offset บวก 1 ครับ ตัวนี้ที่เรามาดูครับเป็นสีดำครับ เรายังมีสีเทา Anthracite นะครับ และสีบอนซ์คือสีน้ำตาลนะครับ มีครบทุกสีครับที่ปอธนพัฒน์2010 เห็นดูได้เลยครับว่าก้านเล็กๆนะครับแบบนี้นะฮะเพื่อให้ล้อเบานะครับและดูโดดเด่นนะครับไม่ซ้ำใครที่สำคัญเนี่ยสามารถใส่เบรกใหญ่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ลูกค้ารถตัวใหญ่ๆชอบใส่เบรกใหญ่ครับล้อพวกนี้คือคำตอบครับครับผมเดินทางมาถึงตัวที่ 5 แล้วครับ Fuel Flux ครับผมตัวนี้มาในไซส์ 20คูณ10 นิ้วนะครับ Offset ลบ18 ครับแต่ยังมี Offset บวกด้วยนะครับในไซส์ 20คูณ9นะครับต้องบอกเลยครับตัวนี้ครับเป็นล้อสีดำด้านครับเรายังมีอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสี Gloss Black Tint Clear นะครับซึ่งไม่ได้โชว์ตรงนี้นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยครับใส่แล้วดูโดดเด่นนะครับก้าน concave ลึกๆ เยอะๆแบบนี้นะฮะฝา Fuel เป็นฝาแบบรุ่นใหม่นะครับตัวหนังสือสลักไว้ที่ตัวขอบล้อนะครับป้องกันการลอกเลียนแบบครับที่สำคัญล้อพวกนี้นะครับรับน้ำหนักได้ 1 ตันกว่าๆต่อ 1 วงนะครับมั่นใจได้ในเรื่องความแข็งแรงครับล้อแบบนี้ใส่รถอะไรสวยครับฟอร์ดดูดีครับผมโตโยต้าใส่แล้วดูเท่ครับอีซูก็โอเคครับอยากได้ต้องมาดูตัวจริงที่ปอธนพัฒน์2010ครับเดินทางมาถึงตัวที่ 6 ครับ ตัวนี้บอกเลยครับว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆครับ Fuel Dark Star ครับเพิ่งมาใหม่เปิดตัวที่อเมริกาครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่ามี 2 สีนะครับ มาในไซส์ 20คูณ9นะครับ Offset บวก 1 มีสีดำด้านนะครับ ขอบเป็นดำเงาครับ กับสีเทาด้านนะครับ ขอบเป็นขอบดำเงาแบบนี้ครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยฮะว่าเป็นล้อ deep deep ลึกๆนะครับ ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นได้ชัดนะครับ ความลึกเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ3นิ้วนะครับ ต้องบอกเลยครับเวลาใส่แล้วดูมีออฟเซ็ตนะครับ ดูดีนะฮะ รถออฟโรดชอบใส่ล้อสไตล์แบบนี้ฮะ มีออฟเซ็ตลึกๆก้านลึกๆแบบนี้ครับ ใส่แล้วดูเท่ดูโดดเด่นนะครับ ไม่ซ้ำใครครับ ที่สำคัญเนี่ยรถไม่ต้องทำเยอะครับ ถ้าอยากได้ล้อตัวจริงต้องมาเทียบดูที่ปอธนพัฒน์2010ครับ ตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายครับ เป็นพระเอกเราครับ Fuel Variant ครับ โดดเด่นยังไงครับ ตัวนี้เป็นล้อ Performing จากค่าย Fuel ครับ ฟังไม่ผิดครับ เป็นล้อ Performing ครับผม น้ำหนักเบานะฮะ มาในไซส์ 20คูณ9นะครับ Offset บวก 1 ครับ สีดำด้านครับ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้เป็นล้อสไตล์ 10 ก้านนะครับ ก้านยกเยอะๆนะครับ หลบเบรกนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ก้านเล็กมากนะครับ เมื่อกี้ลองยกดูแล้วครับ โอ้โห เบากว่าล้อรุ่นอื่นเยอะมากครับ ล้อเบาดียังไงครับ ประหยัดน้ำมันครับ เพิ่มกำลังการออกตัวของตัวรถครับ ที่สำคัญล้อแข็งแรงกว่าล้อปกติทั่วไปนะครับ อยากดูตัวจริง ๆ มายกล้อตัวเป็นๆได้นะครับ ที่ปอธนพัฒน์2010 ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ 7 อันดับล้อขายดีประจำปี 2023 ของป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับเรายังมีล้อตัวอื่นๆนะครับให้เลือกอีกเยอะแยะนะครับของแบรนด์ Fuel ก็ดีหรือแบรนด์อื่นๆครับไม่ว่าจะเป็น KMC Black Rhino นะฮะหรือว่าล้อแท้แบรนด์อื่นๆครับมีอีกเยอะเลยครับมาดูตัวเป็นๆได้ครับเรามีมากกว่า 100 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็น 16 17 18 หรือขอบ 20 นะครับมาดูได้ครับที่ป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับเรามี 2 สาขานะครับที่ลำลูกกาคลอง 4 และชัยพฤกษ์ปากเกร็ดครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับคลิปแบบนี้นะฮะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ